พาคุณผู้ชมไปที่นครปฐมนะฮะ
ค่ะ
นครปฐมเนี่ยมีบ้านสี่คูหาฮะแล้วเขาเก็บขยะจนล้นบ้านเลย
โอ้โฮ
ชาวบ้านไปร้องเรียนบอกว่าฝนตกมาส่งกลิ่นเหม็นนะเอาไปดูบ้านของเขาหน่อยว่าสี่คูหาคุณผู้ชมดูภาพนี้เลยฮะ
โอ้
มันล้นออกมาแบบนี้
มันกองพะเนินเลยอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่ามันทนไม่ไหวจริงๆฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการหน่อยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่ามันส่งกลิ่นเหม็นไปหมดเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะฮะอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมนะครับมีทั้งกล่องโฟมลังกระดาษถุงพลาสติกผ้าห่มโอ้โหแล้วเก็บล้นออกมาสี่คูหาเนี่ยคุณผู้ชมดูกราฟิกที่เราทำไว้ให้นะฮะว่ามีอะไรบ้างชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหเดือดร้อนหนักมากฝนมันตกลงมาน้ำท่วมถนนเศษกล่องเศษโฟมทุกอย่างมันก็ลอยออกมาหมดเกลื่อนถนนไปหมดเลยทีนี้พอน้ำมันลดนะฮะมันไปอุดตันตามท่อชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเดินทางก็ลำบากแล้วที่สำคัญคือเวลามีขวดแก้วนี่แหละฮะรถไปเหยียบเข้าทำให้ยางรั่วก็มีบางทีเนี่ยกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมดเลยฮะปัญหาเนี่ยมีมานานหลายปีแล้วชาวบ้านทนไม่ไหวอยากให้หน่วยงานเข้ามาดำเนินการให้หน่อยครับ
เกินไปถึงหน้านู่นเลย พอเกินไปเสร็จปั๊บคนเนี่ยชาวบ้านแถวนี้ก็เดือดร้อนเพราะว่ายางรถรั่วทุกคนเนี่ยหนูก็รั่วมา ขวดแตกละเอียดถนนเนี่ยรถทับหมดทุกงานเลยแล้วไหลไปถึงยันนู่นเลยหน้าปากซอย
ทำอะไรไม่ได้ แจ้งตำรวจแล้วก็แล้ว
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
เทศบาลก็แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
ก็คือถ้าใครไปคุยด้วยอ่ะมันก็จะเกิดการมีปากเสียงได้ถ้าไปยุ่งกับขยะอะไรเงี้ยของเขาอะค่ะ
เหรอ เขาอยู่
ก็เลย
เขาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะแต่ว่าเขามีบ้านอยู่อีกหลังนึงนะคะเพราะตอนแต่ก่อนเขาเคยอยู่นี่จริงเพราะว่าไม่มีขยะเยอะแต่พอมีขยะเยอะเขากลับไปอยู่บ้านตัวเองค่ะ
เหรอ
บ้านตรงนี้เขาเป็น
บ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆกับสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมประมาณแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
อืม
และก็ยังติดกับรั้วโรงพยาบาลนครปฐมด้วย
โอ้โฮ แล้วขยะเยอะแบบนี้
เชื้อโรคก็เยอะฮะล่าสุดเองนะฮะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราลงไปในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคุณผู้ชมดูภาพนี้เลยฮะ
อาเก็บแล้ว
หลังจากนำเสนอข่าวไปเมื่อช่วงเช้า
ค่ะ
ตอนนี้เก็บแล้วนะครับแล้วเราก็ไปเจอกับเจ้าของขยะกองนี้ก็คือคุณสุดาอายุเจ็ดสิบปี เธอบอกว่าเสียดายจริงๆนี่คือของที่เก็บเอาไว้ขายสร้างรายได้ให้กับเธอแต่เธอเนี่ย
ครับ
ไม่มีรถและรถก็ไม่ไม่ได้มารับซื้อก็เลยสะสมเอาไว้กองเอาไว้แบบนี้บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของเธอนะครับแต่เป็นของนายจ้างที่อยู่กรุงเทพนายจ้างก็รับรู้ว่าเธอเนี่ยเก็บของเก่ามาไว้ที่บ้านหลังนี้ครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จากเทศบาลมาดูแล้วฮะก็บอกว่าไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นอะไรลองฟังเสียงเธอหน่อยครับ
แม่สวัสดีครับ
เก็บไว้ขายถุงดำมาขายไม่ได้
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ต้องไป แมคโครมาก็กบทิ้ง
อืม เก็บไว้นานยังครับแม่ครับ
ก็ ไม่รู้จำไม่ได้ไป
ครับ
ปลายปีที่แล้วมั้ง
ประมาณปลายปีที่แล้ว
เออ
ครับอันนี้บ้านแม่ไหมครับอันนี้บ้านแม่ไหมครับผม
ปีที่แล้ว ไม่ใช่บ้านนายจ้าง
บ้านนายจ้างแล้วนายจ้างรู้ไหมครับว่าเราเอาขวดมากองไว้หน้าบ้าน
เขารู้ เขารู้
ครับผม
เพราะเมื่อก่อนนี้เขาเคยมาเทศบาลเคยคุยกับเขาแล้วเขาเขาก็ยังเคยพูดเลยว่า ผมก็มาดูไม่ได้เหม็นอะไรแต่อีคนอีคนที่
นี่ฮะแม่หลังออกข่าวไปเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทางนครปฐมเขาเข้าไวนะครับคุณผู้ชมดำเนินการเรียบร้อยแล้วไปถามชาวบ้านแถวนั้นเป็นยังไงบ้างชาวบ้านบอกดีใจ
เออว่าไงบ้าง โล่งอกเนาะ
โล่งอกแล้วก็ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคด้วยก็สบายใจกันนะครับ
ค่ะ อา
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store